ยา ช่วยกันร้อง จะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงอวยจะอยู่ที่ไหน ให้เราอวยพรซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
ขอพระเจ้าทรงอวยพร
จะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหน
ขอพระเจ้าทรง
จะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าไม่ว่าจะทำอะไร พระเจ้าไอจะอยู่ที่ไหน อะไร
ขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพร
หัวใจวัยรุ่นมา
ขอพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไร
พระเจ้าจะอยู่ที่ไหนอีกรอบหนึ่ง
จะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพร
จะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงไม่ว่าจะทำอะไร
พระเจ้าทรงอวยพร
จะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรจะอยู่ที่ไหนขอพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไรพระเจ้าทรงอวยพรไม่ว่าจะทำอะไร
พระเจ้าทรงอวย
พร เอเมนฮาเลลูยา
อาเมน
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกทุกคนที่อยู่ในค่ายแห่งนี้
อาเมน
เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ใส่หัวใจนมัสการเข้ามาในหัวใจของเราในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ เราพร้อมหรือยัง พลังเรามาหรือยัง
อาเมน
จัดเต็มเรานำเสียงเอเมนฮาเลลูยา เรานำเสียง เรานำเสียงกันสรรเสริญมายังวิหารของพระองค์เรานำเสียงกันสรรเสริญมายังวิหารของเราถวายคำโมทนา เอเมนฮาเลลูยา
เครื่องบูชา
แด่พระผู้เป็นเจ้าเราถวายคำสาดุดี
เป็นเครื่อง
เรานำเสียง
พระองค์
เอเมนฮาเลลูยา เสียงสรรเสริญมายังวิหารของพระองค์ เรานำเสียงกันสรรเสริญมายังวิหารของเราถวายคำโมทนา
ถวายคำโมทนา เป็นเครื่องบูชา
แด่พระผู้เป็นเจ้าเราถวายคำสาธุดี เป็นเครื่องบูชาเราถวายคำโมทนา เราถวายคำโมทนา เป็นเครื่องบูชาแด่พระผู้เป็นเจ้าเราถวายคำสาธุดี เป็นเครื่องบูชา ของราชองค์พระเยซู ครองราชองค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลกครองราชองค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลก
ให้แผ่นดินเต็มด้วยพระสิริ
เต็มด้วยพระสิริของพระเจ้า
ให้ประชาชาติเฝ้าให้เขาเฝ้าก้มกราบพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะครองราช ครองราชองค์พระเยซู
ครองราชองค์พระเยซู
ทรงครอบครองทั่วประชาชาติในโลกครองราชองค์พระเยซู ทรงครอบครองทั่ว
เอเมนใช่แล้วให้ที่นี่เต็มด้วยพระสิริ
เต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าให้ประชาชาติเฝ้าให้เขาเฝ้าก้มกราบพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะ
เอาอีกครั้งหนึ่งให้ที่นี่เต็มด้วยพระสิริ
ให้แผ่นดินเต็ม
ด้วยพระสิริของพระเจ้าให้ประชาชาติเฝ้าให้เขาเฝ้าก้มกราบพระองค์ด้วยว่าพระองค์ทรงสมควรจะครองราช
อ้าวเมตตาหลั่งมา
เมตตาหลังมารินหลังมาพาให้ชื่น
มาเต้นด้วยกัน
เมตตาหลังมา
มาดูฝนชื่นใจ
เมตตาหลังมาลาพระพรลงมา
เอาเมตตาหลั่งมา
เมตตาหลังมารินหลังมาพาให้ชื่นเมตตาหลังมามาดูฝนชื่นใจ เมตตาหลังมาพาพระพร
เฮโอเอาฝั่งนี้เฮโอ
เฮโอเรามารับพระเมตตาเฮโอเรามารับพระคุณเฮโอเรามารับเฮโอ
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮโอเรามารับพระเมตตาเฮโอเรามารับพระคุณเฮโอเรามารับ
เอาพร้อมกันพร้อมกัน
เฮโอเรามารับพระเมตตาเฮโอเรามารับพระคุณเฮโอเรามารับเฮโอ เฮโอเรามารับพระเมตตาเฮโอเรามารับ
พระคุณ เรามาร้อง เรามาร้องดังจนนิรันดร์ เรามาร้องดังจนนิรันดร์เรามาร้องดังจนนิรันดร์ เมตตาหลังมาที่นี่ อย่างล้นเหลือเลยนะคะ โอ้โหพี่น้องของเรา สตรีหัวใจวัยรุ่นมา เอเมนฮาเลลูยา ค่ะ เวลาต่อไปนะคะ อยากให้เราทั้งหลายใคร่ครวญ สิ่งที่เรา ได้รับจากค่ายแห่งนี้ เราได้รับหัวใจของบารนาบัส เข้ามาในหัวใจของเราแล้วหรือยัง ให้เราคร่ำครวญใคร่ครวญกับพระเจ้าในเช้าวันนี้ หัวใจที่กว้างขวาง หัวใจแห่งการเสียสละ หัวใจแห่งการหนุนใจและให้กำลังใจพี่น้องเรามีแล้วหรือยังเราได้รับแล้วหรือยัง และที่สำคัญ หัวใจแห่งการนมัสการที่บารนาบัสมี พี่น้องมีไหมพี่น้องมีหรือยัง ให้พี่น้องเปิดหัวใจออก ให้พระเจ้าทำงานในหัวใจของพี่น้องในเช้าวันนี้ เรารับพระเมตตาจากพระเจ้าด้วยกัน เราอิ่มใจที่เราได้มาที่นี่พระเจ้า พระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่า วันเดียวในพระนิเวศของพระเจ้า ดีกว่าวัน พันวันในที่อื่นใด สิ่งนี้เราอาเมนไหมคะพี่น้อง เวลานี้ให้เราเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า ไม่ต้องสนใจผู้อื่นค่ะ ให้พระเจ้าทรงทำงานในหัวใจของพี่น้องทุกทุกคนในเช้าวันนี้ เปิดหัวใจของพี่น้องออก อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา
อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา
ใช่แล้วพระเจ้า
อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า
เปิดหัวใจของเราทุกคนออกที่เราจะพบกับพระเจ้าในเช้าวันนี้
ปรารถนา
มีเรากับพระเจ้าเท่านั้นเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวจริงๆพระเจ้า
ใน
อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา
อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม
และเราจะนั่งลงแทบพระบาทของพระเจ้า
อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งนาที ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันไม่ที่ได้
ข้าจะรักและบูชา นมัสการ
ไม่ขอไปไกลห่าง
จากพระ บอกกับพระเจ้าว่าเราจะรักและบูชา
นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาท
ข้าจะรักและบูชา
ข้าจะรักและบูชา
นมัสการพระเจ้า
จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาท
อีกครั้งหนึ่งข้าจะรักและบูชา
ข้าจะรักและบูชา
มาให้สุดใจค่ะ
จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาท
อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์
อยู่ตรง
และเราจะอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์
อยู่ตรงนี้ที่พระบาท
เพราะพระสิริทรงเป็นของพระองค์
พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการ
พระสิริเป็นของพระองค์
พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวาย สรรเสริญและก้มกราบลงนมัสกา
เราจะนมัสการ
ร ข้าจะนมัสการ
ด้วย
ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้อง
เราขอถวายวิญญาณพระเจ้า และเราจะกราบแทบพระบาท
จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวง
ข้าจะนมัสการ
ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการหัวใจของเราต้องการพระองค์
ขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
พระเจ้าของข้า พระเจ้าของเรียกร้องหาพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าของข้า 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 พระเจ้าของข้า
พระเจ้าของข้า พระเจ้าของข้า
พระเจ้าของข้า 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 เรียกร้องหาพระเจ้าด้วยกันพี่น้อง พระเจ้าของข้า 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 ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวง
พระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ
พระเจ้าของข้า ราชา
พระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ
พระเจ้าของข้า ราชา
ยกมือแล้วก็วางที่ใจแล้วบอกพระองค์ว่ารักด้วยกัน
จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรักและจะภักดี
ลูก
ลูกขอมอบชีวิต
อีกครั้งหนึ่งให้เราเอามือวางที่ใจ
แด่พระองค์
แล้วเราบอกพระองค์ว่ารักด้วยกัน
จะ เอา
สุดใจของเรา
ที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก
เรารักพระองค์มากแค่ไหน
ลูกรักพระองค์
เราต้องตอบสนองพระองค์มากเท่านั้นพี่น้อง
มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรักและจะภักดี ลูกขอมอบชีวิ
อีกครั้งหนึ่ง จะเอามือ
ตแด่พระอง
วางที่ใจ
ค์ จะเอามือวางที่ใจ
แล้วเราบอกพระองค์ว่ารักด้วยกัน
แล้วบอกพระองค์ว่ารัก
ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้พระเจ้า
มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์
เอามือวางที่ใจแล้วก็บอกพระองค์ว่ารักด้วยกัน
จะ เอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารั
สุดใจของเราว่าเรารักพระองค์มากแค่ไหน
ก รักพระ
พระองค์ทรงดูเราอยู่
มากกว่าใครใน
ใช่แล้วเรารักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้
โลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระ
และจะรักและจะภักดี
และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิต
โอ้ ข้ารักพระเยซู
พระองค์ โอ้ ข้ารักพระเยซู พระนามข้าขอเชิดชู ผู้ได้
ลีชี
พลีชีวิตมาลาย เพื่อข้า ไม่ตายเป็นทา
อีกครั้งหนึ่ง โอ้ข้ารักพระเยซู
โอ้ ข้ารักพระ
ใช่แล้วพระเจ้าเรารักพระองค์
พระนาม ข้าขอเชิดชู ผู้ใด พลีชีวิตมาลา เพื่อข้า ไม่ตาย
ใช่แล้วหากไม่มีองค์พระผู้ไถ่
หากไม่มีองค์
พระองค์เจ้าค่ะข้าจะอยู่แห่งหนใดพระเจ้า
ข้าจะ อยู่แห่งหนใด จึงขอ มอบชีวิตกายใจ รับใช้
อีกครั้งหนึ่งหากไม่มีองค์พระผู้ไถ่
หากไม่มีองค์พระผู้
ไถ่ใช่แล้วพระเจ้า
ข้าจะ อยู่แห่งหนใด จึงขอ มอบชีวิตกายใจ รับใช้
หากไม่มีองค์พระผู้ไถ่
หากไม่มีองค์พระผู้ไถ่ ข้าจะ อยู่แห่งหนใด จึงขอ มอบชีวิตกายใจ รับใช้
หากไม่มีองค์พระผู้ไถ่
หากไม่มีองค์พระผู้ไถ่ ข้าจะ อยู่แห่งหนใด จึงขอ มอบชีวิตกายใจ รับใช้ พระ
จึงขอมอบชีวิตกายใจ
จึงขอ มอบชีวิตกายใจ รับใช้
จึงขอมอบชีวิตกายใจพระเจ้า
จึงขอ มอบชีวิตกายใจ รับใช้ พระ